ชัดเจนนะ
Benar weh, ชัดเจน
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 Oh ya, situasi ni.
อ๋อนี่ไม่ได้ถ้าเอาปูบัตเตอร์ได้นะ
Ha, pasal dia.
ไม่ มีแบบนั้นแบบนี้ครับ
บ้าง ในการ ติดตามสัตว์ป่าเนี่ย ควรระวัง ให้มากที่สุดให้ระวัง ให้มากที่สุด ในการรักษาตัวในการเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่เป็นเพื่อ มันถ้าเป็นพื้นที่แข็งอ่ะมันเราจะไม่เห็นรอยแต่ไม่ให้พวกเรา
อะไรนี่ก่อนเลยเนาะ
ครับเอารอยแรกก่อน
โอเคไหมมันทัก เราแต่ต่อกัน
ชัดเจน ชัดเจนนะ
Kaki laki.
Benar weh, ชัดเจน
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 Oh ya, situasi ni.
อ๋อนี่ไม่ได้ถ้าเอาปูบัตเตอร์ได้นะ
Ha, pasal dia A.
มา เอาตลับเม็ดนี้ได้ไหม
ได้
Kalau mi แบบนั้นแบบนี้ครับ
มีแบบนี้
Kalau mi ni ada kuku.
ที่เสือจะลงมากินเพราะว่าตรงนี้มันเคยลงไงฝั่งนี้เสืออยู่ไปสักหน่อยเสือมันเคยลง ไปกันเยอะแล้วทีมัน ซ้ำหมดแล้วไง
เดินลงกันเยอะเลยหลายคนแล้วเดิน
เมื่อวานผมลงไป
แก
เนี่ย ไม่รู้ล้ม นี่อันนี้โดนไหม
แบบต่อแต่รอยตรงนี้รอยทางมันมาทางนี้เนี่ย รอยกลับนี่แสดงว่าคนเปลี่ยนเลย
ไม่ใช่แล้วก็โตขนาดนั้นไม่ใช่ดาบ
จริงนะ
รอยใหม่ใหม่กว่านี่รอยเก่า
ปะต้องตักแห้ง
แล้วก็มาก็ถอยไปแล้วก็เหยียบไป
ไม่มีหรอ